ทีเนี้ยคือน้าแจ่มเขาจะต้องกลับแล้วก็คือ
ถ้าได้เป็นที่ไทยโดนลุมกระทืบแล้วไอ้เหี้ยหาตัวไม่ยากหรอกจริงๆ
จะต้องบินแล้ว
คืออ่ะถ้าสมมติยกตัวอย่างเคสเนี่ยมาอยู่ที่เมืองไทยอ่ะผมมองว่าแป๊บเดียวนะเยอะอยู่ที่จะต้องตีมันอ่ะ
แล้วทีเนี้ย
บอกรักเนยหน่อย
ดูนะแจ่ม นะแจ่มเนี่ยออกข่าว เนี่ย
เตือนภัยนะครับสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ดังอย่าง คน Facebook ส่วน มีนาทีที่
เนี่ย
โจรเนี่ยมันกระชากนาฬิกาครับ น้าแจ่มบอกว่า <coughs> แกล้งมาพูดคุยก่อนทำแบบโอ้ยคุณอย่างงู้นอย่างนี้นะ
เนี่ยดูดิดูดูภาพที่ได้มาโคตรชัดอ่ะ
สักพักเนี่ย มันเอาขาล็อกครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
หน้าร้านค้าเลยนะฮะใจกลางเมือง เอาขาล็อกน้าแจ่มไว้ข้างหนึ่งแล้วก็เอามือดึงก็ชุลมุนฉุดกระชาก นาฬิกาที่แขนอยู่เนี่ยคือคน
ไม่เว้ยอันเนี้ยมันใช่หรอคือเหมือนนะแจ่มอ่ะเขาให้ทำอยู่นะตอนเนี้ยเหมือนจะโดนนวดนิ้วป่ะ เหมือนจะโดนนวดนิ้วแบบฝรั่งมาหลอกนวดนวดนิ้วป่ะ ดูนะแจ่มเขายังไม่ไอ้นี่อยู่เลยนะ
ร้ายเนี่ยน่าจะสังเกตมาสักพักแล้วว่าคนเนี้ยใส่แบรนด์เนมทั้งตัวเนี่ยรองเท้าก็หลุยส์วิตตองกางเกง
หกล้าน บาเต้หกล้าน
สตรีทแฟชั่นนะ โอ เอ็ม เดนิม แล้วก็นาฬิกาหรู เนี่ยมีคนยืนดูไว้นะเป็นนักท่องเที่ยวชาวเอเชียเนี่ย แต่ว่าไม่ได้เข้ามาช่วย แล้วก็ มีอีกภาพหนึ่งนะครับ ที่ซูมเข้าไปเนี่ยอีกฝั่งของถนนก็มีคนมองนะครับเพราะการยื้อยุดฉุดกระชากของเนี่ยมันน่าจะเสียงดังอยู่อ่ะคือน้าแจ่มเขาบอกว่าเขาไปกับเพื่อนหลายคนนะนะแต่ว่าเขาเนี่ย
อืม
แยกตัวมาซื้อกระเป๋าคนเดียว
เออ
คือใจกลางเมืองแบบประเทศเยอรมันเนี่ยก็คงไม่คิดว่าจะมีใครกล้ามาขโมยของนะฮะก็ต่อสู้ยื้อยุดกันนะครับสุดท้ายโจรก็กระชากนาฬิกาหรู ปาเต้ฟิลิปรุ่น ห้าเก้าแปดศูนย์ อาร์
อย่างแพงอ่ะบ้านหลังนึงอ่ะ
ที่น้าแจ่มบอกว่าเขาซื้อมาร่วมหกล้านบาทไทยเนี่ย ขโมยแล้ววิ่งหนีไปเลยทีเนี้ยคือน้าแจ่มเขาจะต้องกลับแล้วก็คือ
ถ้าได้เป็นที่ไทยโดนลุมกระทืบแล้วไอ้เหี้ยหาตัวไม่ยากหรอกจริงๆ
จะต้องบินแล้ว
คืออ่ะถ้าสมมติยกตัวอย่างเคสเนี่ยมาอยู่ที่เมืองไทยอ่ะผมมองว่าแป๊บเดียวเนาะ
แล้วทีเนี้ย
เนาะแป๊บเดียวอ่ะผมว่าแป๊บเดียวก็เจออ่ะ
เรียกตำรวจมาอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเหมือนว่า พูดง่ายๆมีโอกาสสูงที่ตำรวจจะไม่ตามให้
ตำรวจไม่อยากทำคดีให้คือตอนนี้ผมจะบอกว่าเยอรมันอ่ะเยอรมันประเทศเยอรมันเขาเป็นประเทศที่อบคนอพยพย้ายมาอยู่เยอะมากนะครับตั้งแต่ผมเคยอยู่แล้วเราก็จะเจอ คนแขกขาวอะไรประมาณนี้ที่ที่อยู่เยอะ อยู่เยอะมากแล้ว คือบางบางที่แม่งมีแต่แขกนะพูดตรงๆนะที่ผมอยู่เนี่ยเหมือนเป็นดินแดนแขกเลยนะแขกขาวเยอะ อันตรายข้างนอกข้างนอกดึกๆเนี่ยก็ห้ามออกไปเดินแล้วนะ
แล้วก็จะสูญนาฬิการาคากว่า หก ล้านเนี่ยไปแบบฟรีๆนะครับน้าแจ่มก็เลยบอกว่าใครที่อยู่ที่นี่หรือประสานงานหรืออะไรให้เนี่ยถ้าได้นาฬิกาคืนจับโจรได้เนี่ยเขาจะมีเงินรางวัลให้หนึ่งล้านบาทเลยนะครับ
อืม
ก็น้าแจ่มก็มีแผลด้วยนะที่หัวเข่าเกิดจากการยื้อยุดฉุดกระชากกัน ผมไม่อ่านคอมเมนต์น่าสนใจครับเขาบอกว่าที่ต่างประเทศเนี่ยแม้เป็นประเทศเจริญแล้วเนี่ย
โอ้กูว่าเงินหนึ่งเงินหนึ่งล้านอะแป๊บเดียวประเทศไทยอะ
คือมันมีโอกาสสูงครับที่
แป๊บเดียวเกมใหม่เกมอะไรนะ เกมอะไรวะ โอ้ ข่วยเหี้ยอะไรให้มากลายเป็นเป็ดแล้วไปยิงเขา Battle Royale วะ ขุดไม้ ขุดหิน ทำบ้านมะเนี่ยเป็ดทำบ้านเฮ้ย เย็ดแม่เย็ดเข้แล้วมันบินกันได้ด้วยเนี่ยน่าสนใจเลยนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มานานยัง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคนเท่ เฮ้ย เฮีย ไอ้เหี้ยเอาดีเกมรัดจะชัดเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย เป็นคนไม่ชอบไอ้แย่ดอกเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฟี้ยวว่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ออกนานจังวะมันออกนานจังอะ ทำไมกูพลาดเกมแบบนี้ไปได้ไงอะ กูพลาดได้ไงอะ ไอ้เหี้ยเกมฟรีด้วย demo อยู่กูพลาดได้ไงวะเพิ่งเปิดวะเปิดนานยังเปิดนานยัง ไอ้เหี้ยหรือจะเชื่อ ไอ้สัตว์
ไปแล้วว่าแม่งโคตรเก่ง อ่าฮ่า โบสุขสวัสดียามค่ำคืนหรือว่าถ้าเป็นเวลาสากลก็คงนับเวลานี้ว่าเวลาเช้า
เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้ที่กูเห็นเขาเปิดแผนที่มึงคุ้นๆปะ มึงคุ้นๆเหมือนกูปะ มึงแอบคุ้นปะ
Die ga ik al niet op zijn dak gooien voor straks. Dat
ระเบิดเหรอ ไอ้ เหี้ยกูจะหลุด
Ik kom op bezoek.
เกมข่วยอะไรวะเนี่ย
Ik heb net dat kot waar dat ik ging gaan kijken, hè. Oh, ik heb er daar gasten verneukt. Daar juist. Het was echt niet proper, hè. Ik had precies een aimbot, man, met mijn, met mijn crossbow. Het was gestoord. Ze hebben gewoon twee dudes met een A K, hè, verloren.
ไอ้เหี้ยกูจะหลุดว่ะไอ้สัตว์ เหี้ย ดูคนไทยเล่นดิแป๊บนึง ก็ดูคนไทยเล่นดิ
อืมหวัดดี แล้วก็มีท่าอะไรอ่ะ เชือด อืม อันนี้อะไร อันนี้บูปินครับผม เอาไว้คราฟเหรอ เราสามารถซื้อได้นะ ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบห้าเหรอ ต้อง น่าจะทำได้อยู่มั้ง ลองเข้าไปดูหน่อยครับ
แต่มันเฟี้ยวอ่ะมันเฟี้ยวอ่ะ มันเฟี้ยวอ่ะ
รอครับ บุ๊ท
ไอ้เหี้ยมันเฟี้ยวอ่ะ
อันนี้ห้องมีคนสร้างเหรอนะ เป็นห้องเล็กๆอ่ะ
ตำนานเกมเป็ดไอ้เหี้ยนักเลงเป็ด ถือกำเนิด ลองดูคลิป
เอาละครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับดักไซครับผม เกมเปิดใหม่ เราจะสวมบทบาทเป็นเป็ดและเราก็จะไป survival กันนะครับผม อารมณ์คล้ายๆเกมแนวแบบพวก มาแล้วว่ามันมีหมวกหนึ่งอัน
เอาอย่างตี้ไงวะ
เดี๋ยวกดดูของยังไงอะกดอ๋อกดแท็บอุ้ย แม็ก อุ้ยขุดหิน เป็ดขุดหินเฮ้ยเป็ดขุดหินพี่พี่อยู่ไหนเนี่ย
ไกลไกลอยู่ไกลอยู่ไม่ไกล
ฮัลโหล ฮัลโหล bro ฮัลโหล
ไอเป็ดไม่เล่นเกมนี้คือพลาดนะ
พี่หาวิธีการออกตี้ไม่เจอเนี่ย
ฮัลโหล ทุกคนตอนนี้เราก็เจอเพื่อนร่วมสายพันธุ์อีกหนึ่งคนนะครับ แต่เขาไม่มีพิษมีภัยอะไรนะ เราก็เลยปล่อยเขาไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอหาวิธี <laughs> เล่นผิดคนเลยน้องพี่นักเลงเป็ดกับ
ไงไอ้คีที่เราโดนยิงอ่ะมันต้องเก็บขนนกมาแลกเว้ยเนี่ยขนนกพวกเนี้ย
เท่าไหร่อ่ะขนนกก็ฆ่าคนปะ กูเนี่ยโอ้นี่กระบาลคน เฮ้ยนี่กระบาลคน
จะหลุด ไอ้สัตว์
เยอะๆเลย
ขออาจารย์ยกแนะนำสักไม้ได้ไหมครับ
ได้เลยครับ โอ้แต่มันลืมแล้วนะ
จะหลุด เหี้ย ไปไหนมา งานร้านเหรอ
ออกแล้วครับออกแล้วครับ
ไปไม่ได้อยู่ดีเนี่ย
เหี้ย
ให้มันนานไปดูกัน
โคตรปั่นอะ
เอาละครับผมวันนี้
เดี๋ยวมันทำอะไรดีวะ
นี่นี่นี่ออกแล้ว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 
เดี๋ยว
เก็บตู้บ้านกู
อ๋อมันยิงกันเหรอแป๊บนึงนะขอดูยิงกัน
ตายตายตาย
พ่อ
เมาส์กลางกดเมาส์กลางแล้วลาก
เหี้ย
ไอ้ฟิวฟิวบนหัวกูฟิวไปแล้วกูอุ้ยชี้ยิงโคตรแม่นเลย
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เฮ้ยพี่เจือก
ขวยอะไรวะเนี่ย
โดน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 
แม่งไล่จิกแม่ง
ตายตายตายเอามันเอามันโดนยิงโดนพี่นี่ว่ะนี่ตาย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 เกิดเกิดเกิด
อันนี้บอทเหรอ
อ่ะกูกูกลายเป็นนักเลงเป็ดแล้วว่ะไอ้สัสกูฆ่าคนไปสองสามคนแล้ววะ
อันนี้มันคนไม่ใช่เหรอ
ตายเลยทีเดียวตายเลยพี่
เหี้ยหน้าไม้เหรอ
บ้านกูเก็บตู้บ้านกู
เดี๋ยวรอมันเปิดจริงอ่ะรอมันเปิดจริงค่อยเล่นดีกว่า
เฮ้ยมีมีคนมามีคนมามีคนมา
ตรงไหนตรงไหน
นี่นี่นี่บนหัวบนหัวบนหัวบ้านบ้านนั้นนะที่กูบอกอ่ะเห็นปะสองตัวเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นไปเล่นแม่งเลยนักเลงเป็ดนักเลงเป็ด
ไอ้ยี่มันมันยิงง่ายกว่านะไอ้ธนูแล้วนะไอ้สัตว์เอาจริงๆอ่ะเฮ้ยหลบอ่ะ
ออกไปยังไปออกไปยังอยู่ไหนมันอยู่ไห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 นตรงนี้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 นี่นี่นี่ออกแล้ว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 จริง
เกมคุยวะเนี่ย
มันไม่มีอะไรเลย
เป็ดนะเป็ดคนเล่นไง
เอ้ยมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านกูได้ยินเสียง
กิจใหม่อะไรเอ่ยสรุปว่ากิจใหม่
เยอะแทบจะแทบจะแบบทุกกิจอยู่นะแต่ผมไม่ไม่ได้ตัดลงหมดเลยเพราะว่ามันแม่งแบบไม่รู้ว่าบางอันมัน
อยากรู้ว่ากิจใหม่คืออะไรอ่ะ
กูนะไอสัตว์หยอกหยอกเอออยู่ไหนวะคลิปกูอ่ะ
เขาบอกป่าว่ากิจใหม่คือที่อะไร
ที่โคตรผอมเลยว่ะไหนฟรีก็ช่างอ่ะแต่กูแนะนำหอมอขอนะครับจะผมอยู่ลักษณะเพื่อน
เอาละครับผม
นี่อ่ะหลุดหลุดจริงเป็ดเนี่ยหลุดจัดเฮ้ยปุ้ยแกเล่นแล็กเหรอ